สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาบีบสกุชชี่นะคะ อันนี้อันที่หนึ่ง สโลว์มากดูสิคะ อันนี้อันที่สอง อันนี้อันที่สาม อันนี้อันที่สี่ อันนี้อันที่ห้า อันนี้อันที่หก อันนี้อันที่เจ็ด อันนี้อันที่แปด นี่น่ารักไหม อันนี้อันที่เก้า อันนี้อันที่10 อันนี้อันที่11อันนี้ นี่สโลว์มากเลยค่ะ อันนี้อันที่สองอันนี้อันที่12นะคะสโลว์มากเห็นไหม อันนี้อันที่13หมดแล้วค่ะ
ก็มารีวิวอันนี้
ทุกคนชอบอันไหนคะ
คอมเมนต์มา
ในนี้
คอมเมนต์
คอมเมนต์มาได้เลย ต่อไปก็คืออันนี้นะคะ มีคิตตี้
ไม่มีโฮโรมิ
ไม่ คุรุมิคิตตี้อีกตัวหนึ่ง
นี่ ก็
แล้วก็ Powerpuff Girl
Baby Puff Girl ลาบูบู
ลาบูบู
มี
มีตัวน้อย
ตัวดำ
ทำนี่มีแค่นี้นะคะอันนี้พออันนี้ทีม Powerpuff Girl อันนี้ทีมคิตตี้ อันนี้ทีม
ลาบูบู
อันนี้
โฮโรมิ
นี่
หมีน้อย
น้อย นี่นะคะแยกทีมเลยนะคะนี้ลาบูบูอันนี้คิตตี้อันนี้ Powerpuff Girl อันนี้คุรุมิอันนี้หมีนะคะ
ใครอยากได้คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ
โอเค เดี๋ยววันนี้จะหาสมุดก่อนพอดีอันนี้มันอยู่ในถุงก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็เลยมาเริ่มใหม่อันนี้นะคะ Powerpuff Girl
สโลไหม
สโลว์มากค่ะ
ไม่สโลหรอก
นี่ก็คือทั้งหมดนะคะ นี่ อันนี้กล่องจุ่ม ไม่เกี่ยวค่ะ นี่อันนี้ทั้งหมดนะคะ
ได้นะคะนี่น้องเราบี
นี่
บโคตรฟินเลยนะคะ ใครจะกดไลค์ฉันได้เลยนะคะ กดไลค์ได้เล
ใครอยาก
ยอยากได้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะบ๊ายบาย
กด
ใครอยากได้อันนี้ คอมเมนต์
ใครอยากได้อันนี้มันฟินมากเลยอ่ะ นิ่มด้วยนะคะ
เหม็นหอมด้วยนะหอม
อันนี้เป็นรสช็อกโก